หาดแสนสุขบ่อแดง ท้องฟ้าสีคราม ว้าว
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผมพาเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม หาดบ่อแดง หาดบ่อแดงก็มี สายลมแสงแดด ที่ไม่แตกต่างกับ ทะเลอันดามัน และก็พื้นที่แห่งนี้ก็บริสุทธิ์ผุดผ่อง สำคัญที่สุด ต้นทุนต่ำมากๆ อบต.บ่อแดงพร้อมทีมงานและประชาชนบ่อแดงร่วมแรงร่วมใจกัน จัดการให้หาดนี้ สวยงามทีเดียว ท่านผู้ชมครับตามผมมาเลยครับ ก็จะพาเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชม พาไปดูจุดเซลฟี่นั่งเล่นต่างๆนะ หลายจุด เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมก็ได้ชมผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็ผม เชื่อว่าความตั้งใจของอบต.บ่อแดงเนี่ยก็คงทำให้ เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมหรือคนในพื้นที่ก็มีความสุข แล้วก็ผมจะพา เพื่อนเพื่อนมาชมหน้าหาดนะฮะรอบๆนะฮะ360 องศาเลย ว่า จะสวยงามแค่ไหนอย่างไร และก็ วินาทีนี้ก็ เป็นวินาทีท้ายสุดของ รายการนะครับ อย่าลืมไป เยี่ยมชมแล้วก็กดติดตาม